งานเข้าดำนะครับทุกท่านครับ งานเข้าดำแล้วนะครับ ท่านได้เห็นคลิปนี้แล้วนะพี่ครับ งานเข้าดำเนาะ <coughs> เราต้องช่วยกัน save นะครับ ทีมพยัคฆ์ไพรนะครับพี่ครับ เราช่วย save ไม่ใช่ว่า ให้โซเชียลมาโจมตีท่าน ไม่ใช่ว่าให้โซเชียลมานั่นท่านไม่ได้พี่ คือท่านทำงานเพื่อพื้นแผ่นดิน พื้นป่านะครับ ให้กับประเทศชาติ แล้วยังมาโดน ป้าบุหลันนะครับ ออกมาโจมตีแบบนี้นะครับ ซึ่ง ผมดูแล้วแบบนี้เราต้อง save และที่สำคัญนะครับ เรื่องนี้ มันจะส่งผล ไปหาอีดำในนิทานเรื่องนี้ อ่ะเอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัว ใส่เข้าไป เพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟัง ถ้าได้เข้ามาฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ FC ครับ <coughs> เรื่องนี้นะครับถ้าเนื่องจากกระแสดราม่าหลังจากที่เมื่อวานนี้ประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ใหม่ชลวันเอามาโพสต์นะครับ นางนำเอามาโพสต์ มันก็เลยเกิดประเด็นนี้ขึ้นมาถึงท่านที่ท่านออกมาพูดถึงหนุ่มรถไถว่าทำไมหนุ่มรถไถถึงไม่โดนคดีด้วยนะครับ คือ มันก็เป็นประเด็นดราม่า แต่มาวันนี้นะครับ ซึ่งอีป้าฝรั่งเศสเนี่ยนะครับ หรืออีป้าบุหลันเนี่ยนะครับ ได้ออกมาด่า ออกมาพูดแล้วข่มขู่ว่าจะไปร้องเรียนถึงผู้หลักผู้ใหญ่ คือพูดทำนองสื่อแบบนี้นะครับ มันอาจจะไม่มีคำร้องเรียนนะว่า แต่ว่า มันจะเป็นตั้งคำถามมาถึงผู้หลักผู้ใหญ่ก็คือความหมายของมันก็คือมันจะพยายามที่จะติดต่อเข้าไป นะว่าท่านชาญชัยพูดอย่างเงี้ย ถูกต้องไหม ท่านชาญชัยพูดได้อย่างไร ซึ่งเรามองดูแล้วนะครับ เรื่องนี้นะครับ ผมมองดูแล้วว่านี่เป็นการข่มขู่คุกคามท่าน ทำกันทำไม นะครับ ท่านจะพูดหรือไม่พูด จะต้องหาความจริงกันทำไม เมื่อความจริงมันก็มีอยู่แล้วว่าท่านคงจะพูด ท่านพูดเอง นะครับ ท่านพูดเอง แล้วการที่พวกคุณออกมากันแบบนี้ทำให้ดำซวยนะครับ ทำให้เจ้าที่ไม่ชอบดำนะครับ แต่ท่านคงไม่สนใจหรอก แต่ในนี่คือมุมมองผมคือเจ้าที่อาจจะไม่ชอบดำก็ได้ จะหาเรื่องไม่หาดำนะครับ คนที่ติดคุกคือดำนะครับ ไม่ใช่ป้าบุหลันนะครับ ป้าบุหลันก่อนที่จะออกมาพูดแบบนี้ ปรึกษา ดำหรือยัง ที่จะมาเล่นประเด็นนี้ปรึกษาดำหรือยัง ปรึกษาดำหรือยังครับ ผมถามหน่อย นะครับเพราะฉะนั้น FC ครับวันนี้นะครับดราม่าที่เกิดขึ้นเนี่ยมันลามบานปลายไปหาท่านชาญชัยนะครับ ซึ่งเราดูแล้วมันไม่โอเคเรา ท่านมาทำหน้าที่ของท่านแต่ท่านต้องกลับมาถูกด่าถูกว่าในโซเชียลอย่างเงี้ย FC จะรู้สึกยังไง ผมถามท่านหน่อย เราไม่อยากให้อดึงท่านมาเล่น คือ คุณไม่พอใจที่ลูกสาวของคุณในนิทานเรื่องนี้ ถูกดำเนินคดีคุณก็ไปสู้สิ ถูกต้องไหมแล้วไม่เกี่ยวกับท่านนะ ท่านพูดเมื่อวานหรือโพสต์หรือไม่โพสต์คุณก็ไปหาคำตอบเอาสิ ถูกต้องไหมครับ ไปหาคำตอบเอาว่าสิ่งที่ท่านพูดเมื่อวานจริงหรือไม่จริงแค่นั้นเอง ถูกต้องไหมครับ แล้วการที่คุณมาพูดอย่างเงี้ย มันใช้ได้เหรอครับผมถามหน่อย มันใช้ได้เหรอครับ มันใช้ไม่ได้ครับ วันนี้ใครรับผิดชอบครับสิ่งนี้ ใครจะเป็นคนออกรับผิดชอบดำเหรอ หรือป้าอูหลัน หรือใครออกรับผิดชอบครับเรื่องนี้ ท่านทำงานเพื่อผืนแผ่นดิน เพื่อผืนป่า เราควรที่จะยกย่อง เราควรที่จะสนับสนุน นะครับ เพราะฉะนั้นครับ วันนี้เราต้องให้กำลังใจท่านมากๆ ท่านก็ผมเชื่อว่าท่านคงไม่สนใจโซเชียลหรอกแต่ว่าผมเชื่อว่าท่านเห็นคลิปนี้แน่นอน คืออย่างน้อยเนี่ย ท่านได้เห็นคลิปนี้อย่างน้อยท่านก็ได้รู้แล้วว่าอะไรถูกอะไรผิด อะไรควรอะไรไม่ควรหรือว่าอะไรขี้อะไรเยี่ยว อะไรผ้าคีริ้วอะไรไหนทองผมเชื่อว่าท่านคงจะรู้ขึ้น เห็นหรือยังครับตอนนี้หลุดกันแล้วนะครับ ยูทูบเบอร์ของดำแต่ละช่องแต่ละช่องออกมาหลุดกันแล้วครับ ออกมาว่าถึงหัวหน้ากันลืมล่ำลืมล่ำลืมล่ำเลยตอนนี้ ปลาติดเบ็ดครับ ทุกท่านครับ ปลาติดเบ็ดครับ เพราะฉะนั้นทุก FC ครับเราต้องปกป้องช่วยกันปกป้องท่านครับ มันถึงเวลาที่พวกเรา FC ทุกคนจะต้องให้กำลังใจท่านชาญชัย หัวหน้านะครับ วันนี้ผมก็เป็นหนึ่งช่อง และ FC ของผมนะครับใต้คอมเมนต์ก็สามารถคอมเมนต์ให้กำลังใจท่านชาญชัยได้ ผมเชื่อว่าท่านเข้าดูคลิปผมอยู่ นะครับ ส่วนเรื่องดราม่าต่างๆท่านไม่ สนใจครับแต่ครั้งนี้เหตุการณ์ครั้งนี้ผมเชื่อว่าท่านคงไม่ปล่อยผ่าน กับการที่ป้าบุหลันนะครับออก มาพูดว่าทำนองว่าท่านชาญชัยพูดถูกเหรอ ผมถามป้าบุหลันว่าสิ่งที่ป้าบุหลันน่ะ อ่าน มีอะไรผิดไหมครับ มีอะไรผิดไหมครับบุหลัน บันไดลิง คุณอ่านที่ท่านชาญชัย บรรยายออกมาในช่องของมาชวัน มีอะไรตรงไหนผิดครับ มีอะไรผิดไหมครับ นะครับเพราะฉะนั้น อย่าลามปามครับ ดำ ฝากไปเตือนยูทูบเบอร์ริ้วล้อด้วยอย่าลามปาม ผลที่มันตามมาคือดำโดนนะ ไม่ใช่คนอื่นโดน ดำโดนนะไม่ใช่คนอื่นโดนนะ ฝากไว้ดำคิดพิจารณาด้วย อย่าเอาสนุกเดี๋ยวมันจะมาทุกข์ถนัด นะดำ ฝากไว้ให้ดำคิดพิจารณา นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ FC ครับเราต้องช่วยกันปกป้องท่านชาญชัยแล้วก็ทีมงานพยัคฆ์ไพรทุกคน คำด่าของป้าบุหลันไม่ได้มีอิทธิพลอะไรกับเขาหรอกครับแต่อย่างน้อยก็ทำให้เขาได้รู้ว่าอ๋อ นี่เป็นทีมงานของดำ ที่พยายามปลุกปั่นพยายามที่จะสร้างกระแส พยายามที่จะโจมตี แล้วก็ไม่ยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับการลงตรวจสอบในครั้งนี้ในนิทานเรื่องนี้ครับ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราได้เห็นอะไรมากขึ้น ว่ายูทูบเบอร์ของใครเป็นยังไง อะไรยังไงเราได้เห็นอะไรมากขึ้นใช่ไหมครับภาพมันชัดขึ้นนะครับ และผมก็เชื่อว่าท่านคงตาสว่างครับ งานนี้จบยากครับ จบยากครับใครมาด่าท่านชาญชัยหรือว่าด่าทีมงานป่าไม้ผมไม่ยอมครับผมจะเป็นหนึ่งช่องครับที่ตอบโต้ทันทีเลย ผมจะเป็นหนึ่งช่องที่ตอบโต้ทันทีเลย นะครับเพราะผมเห็นการทำงานของทีมงานยักษ์ไพร ผมเหนื่อยแทน ไม่ใช่ไม่เหนื่อย เหนื่อยแรงกดดันอะไรหลายอย่าง นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ เราต้องให้กำลังใจของท่านชาญชัยครับ และเรื่องนี้นะครับผลตามมาจะเป็นยังไงนั้นโปรดติดตามตอนต่อไป นะครับท่านเห็นคลิปแน่นอนครับ นะ สังเกตดีครับวันนี้ไอ้โล้นหายไปไหน ไอ้ธนวยโล้นหายไปไหน มันคงจะมาตามเรื่องนี้ครับตอนนี้อยู่กรุงเทพแล้วนะครับพี่โล้นเรา น่าจะอยู่กรุงเทพแล้วครับ ร้อนรน นะครับรุ่มเร้า นะครับแน่นอนโอเคครับพี่ครับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้พี่ครับนะขออนุญาตลงคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมพยัคฆ์ไพรนะครับ